อืมหมอกกำลังมา <laughs> หมอกสวยมากค่ะท่านผู้ชม นู่น นายภูกับป๊าป๊าเขา ไม่ต้องไปหรอกลูก ไม่มีอะไร เขายังทำไม่เสร็จเลยลูกไม่เอาดีกว่า
มันถึงแค่นั้นเองยังไม่เสร็จ
ไม่มีอะไรเลยไม่สวยเลยลูก
มันอยู่แค่นี้อ่ะ
เดี๋ยวล่วงลงไปนะ
ไปดูอ่ะไปดูอ่ะขอเจ้าเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มี
ครับ มาแล้วหมอกมาอีกแล้ว
ไหนก็มาแล้วถ่ายคุ้มนะโทรไปเลื่อนเจ๊ง่ายดี
ค่ะ